ครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ วันเมื่อวานนี้ก็คือขาย โอ อาร์ ทิ้งใช่ไหมแล้วก็ซื้อ อี เอ เข้ามาเพิ่มนะสำหรับวันนี้ก็คือจะซื้อ JMT เข้ามานะ แล้วก็ขาย ที เอช อาร์ อี แอล เป็นหุ้นประกันนะ คือเพราะว่าเนื่องจากว่า ที เอช อาร์ อี แอล หุ้นงบมันไม่ดีมา สาม ปีแล้วมันย่อลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งครั้งล่าสุดเนี่ย ปีนี้มันขาดทุน ก็เลยคิดว่าไม่อยากเก็บไว้ดีกว่า ขายขาดทุนก็ยอมขาดทุนนี่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เยอะเลย แต่ก็เอามาใส่หุ้น JMT แทนแล้วกัน เพราะ JMT นี่ถามว่ามีอยู่แล้วนะ แต่ซื้อเพิ่มเพราะว่าตอนนี้ พี อี มันอยู่มา สิบสอง เท่านะ ก็ถือว่า ถือว่าไม่ได้แพงอ่ะ เพราะแต่ก่อนมันตั้ง สามสิบ เท่า ยี่สิบ เท่ากว่า สามสิบ เท่าอ่ะ ตอนนี้มันเหลือแค่ สิบสอง เท่า แล้วก็ แล้วก็เหมือนกับว่านโยบายของรัฐบาลอ่ะ มันกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะ JMT น่าจะได้ประโยชน์นะ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับปล่อยเงินกู้อะไรเงี้ย เออ มันทำให้เงินมันหมุนนะสภาพคล่องอ่ะ JMT ก็น่าจะได้ประโยชน์นะ อาจจะทำให้ JMT เนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้นก็ได้ในอนาคต เพราะมันเกี่ยวกับดอกเบี้ยโดยตรง เออ แล้วก็ แล้วก็ดูแล้วมีอนาคตมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเฟดลดดอกเบี้ย อาจจะทำให้ JMT เนี่ยหุ้นพวกปล่อยเงินกู้มีได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปด้วยนะ ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเราลดต้องลดดอกเบี้ย อเมริกาลดดอกเบี้ย ประเทศเราก็ลองลดตามใช่ไหม อาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าสวิตช์มาตรงนี้ดีกว่า คือ คือความคาดหวังอ่ะ ก็คงไม่ได้คาดหวังถึงกับ จากที่เห็นว่า ซื้อมาตั้ง สี่จุดหก นะ แพงด้วย มาขายราคาเนี้ย JMT อ่ะ สิบสี่จุดเก้า ก็โอเคอยู่ ให้มันขึ้นไปสักหกสิบ ไม่ต้องหกสิบหรอก สี่สิบ กว่าบาทอ่ะ ก็โอเคแล้ว ก็ดีใจแล้ว เออ แต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นถึงหรือเปล่านะ ก็ต้องวัด วัดดวงดู เออ ประมาณนี้แหละ เห็นว่ามัน เราก็จะไม่ได้ใช้เงินเพิ่มนะ ใช้เงินเดิมนี่แหละ คือแค่ขายหุ้นตัวเดิมแล้วมาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ อาจจะเพิ่มขึ้น เงินอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยประมาณสองหลักพันอะไม่รู้กี่พันอะจะไม่ได้แล้ว เออ เนี่ยใช้วิธีนี้เอาสองตัวนะ เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ช่วงหุ้นขาขึ้นเนี่ยต้องรีบรีบสับ รีบสับรางอะไรเงี้ย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตกรถ <laughs> เดี๋ยวหุ้นที่ขึ้นเราไม่ได้ประโยชน์อะเวลามันขาขึ้นแล้วหุ้นต้องหุ้นมันหุ้นเน่าๆมันไม่ได้ขึ้นตามบางทีนะ หุ้นที่แบบไม่มีอนาคตอะแล้วก็ไปเอาหุ้นที่มีอนาคตเนี่ยเผื่อมันจะขึ้นได้ดีกว่าอะไรเงี้ย คิดอย่างนี้นะ JMT ก็มีไม่ไม่น้อยนะ ซื้อเพิ่มมาอีก <laughs> ก็มีเยอะอยู่แต่ว่าครั้งนี้คงเป็นครั้งซื้อครั้งสุดท้ายแล้วสะสมครั้งสุดท้ายแล้ว ราคาที่ซื้อก็คือ สิบสี่จุดเก้า นะ ครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็ไม่ได้ซื้อเพิ่ม โอเค ตัดคลิปก่อน แค่นี้แหละ